กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับสมาชิก VIP Mix 789 ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ผมได้จัดหนักนะครับ ก็เข้า 2 คู่นะครับเมื่อคืนนะครับ ฮาก้านะครับชนะไป 3-2 ครับส่วนอีกคู่นะครับ ก็เฟลิกซ์สตัตนะครับชนะไป 2-0 นะครับเข้าทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ ใครที่ติดตามนะครับรู้ดีนะครับเมื่อคืนนะฮะ วันนี้นะครับวันอังคารที่ 19 นะครับกรกฎาคม 2565 นะครับ วันนี้นะครับผมนะฮะบอลค่อนข้างเยอะนะฮะพอสมควรนะครับ ก็ส่วนมากนะครับจะเป็นกระชับมิตรสโมสรนะครับ เป็นซะส่วนใหญ่นะครับ ก็ ผมก็จะให้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ก็คู่แรกนะครับ เปิดประเดิมมาที่ FC Phoenix นะครับ จะเจอกับ F91 นะครับ ดูเดเลงนะครับ ก็จะเตะกันเวลา4ทุ่ม59นาทีนะครับ เจ้าบ้านต่อปปนะครับ ก็คู่นี้นะครับ โดยภาพรวมนะฮะจากดูมองแล้วนะครับ ยังไม่เคยพบกันนะฮะ ฟินิกนะครับอยู่อันดับ 2 ของตารางนะครับ ส่วนทีมเยือนอย่าง F91 นะครับ นั้นอยู่อันดับ 3 ของตารางนะครับ คู่นี้นะครับผมจะไม่มีการวิเคราะห์อะไรมากมายนะครับ ก็ขอเรียกเชียร์ทีมเยือนอย่าง F91 ดีกว่านะครับ สาเหตุเพราะทีมเยือนนะฮะมีความมั่นใจกว่าเยอะนะครับเพอๆลุ้นเลื่อนชั้นขึ้นนะฮะเป็นอันดับแทนที่ของ FC Phoenix นะฮะ ก็จึงไม่มีความกังวลนะครับ บอลคู่นี้นะครับ ก็ทีมเยือนนะฮะเตะดีมากนะครับ ก็คู่นี้นะครับ ทีมเยือนชนะใสๆนะครับ ให้อยู่รองไว้นะครับ ก็ ส่วนคู่ต่อไปนะครับ ก็มิทิแลนด์นะครับจะเจอกับ IAK นะครับลานาคานะครับ บอลคู่นี้จะเตะกันเวลาเที่ยงคืน 45 นาทีนะครับ เจ้าบ้านต่อ 1 ลูกนะครับ โดยบอลคู่นี้นะฮะยังไม่เคยเตะกันมาก่อนนะครับ ก็ดูเรื่องศักยภาพนะค่อนข้างสูสีพอสมควรนะฮะบอลคู่นี้ผมว่า ฝั่งทีมเยือนนะฮะออกไปเล่นนอกบ้านนะครับแล้วเล่นได้ดีมากนะครับ ได้ดีกว่านะฮะผมเรียกเชียร์ฝั่งทีมเยือนนะครับ ก็เพราะเจ้าบ้านนะฮะช่วงหลังๆนะฮะฟอร์มตกนะฮะไปเยอะมากมายนะฮะก็ไม่เสมอก็แพ้นะครับสำหรับเจ้าบ้านนะฮะเรียกเชียร์ ทีมเยือนดีกว่านะครับ IAK ลานาคานะครับลองหนึ่งลูกนะฮะสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะให้ 2 คู่ตรงเหมือนเดิมนะครับ ก็คู่แรกนะครับ ก็ให้ลอง F91 ดูในแรงนะฮะและคู่ที่ 2 นะครับ ก็ IAK ลานาคานะครับฝากกันกดติดตามผลงานไว้ด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันนะครับ ก็ พรุ่งนี้นะครับไว้เจอกันนะครับ ใครที่ติดตามนั้นชอบก็จัดขัดกระส่วนนะครับก็ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ